กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับผมนายเฟรดดี้จะมาแคสเกม อันเดอร์เทล เด็ก อันเดอร์เทล นะฮะ จะถามว่าผมโหลดมายังไง ครับ จะถามเด็ดขาด ครับ แค่การตั้งชื่อก็กินเวลาไป โอเคครับ โอเค เข้าเกมกันแล้วเนาะ นี่ไง ผมเป็นฟิก เดินไปเลยฟิก เดินไปแล้วนะฮะ โอเค มา ผมเจอกับฮาร์ดี้ ฟาวี่ แอม ฟาวี่ ใช่ ชื่อคือฟาวี่ ฟาวี่ เดอะ อะไรสักอย่าง ข้าม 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 ขี้บ่นอะไรเพื่อน โอเคไหน ถ้าขยับแบบนี้ใช่ไหม โอเค บ่นอะไร บ่นอะไรเพื่อน ไหน ฟาวี่ โอเค อันนี้ คือให้เดินไปชนใช่ไหม ไหน เอ้า ทำไมเลือดลดอ่ะ เอา ก็ไม่ด่าเรา โอ้โห ไม่ได้ ไม่ฆ่าก็ถูกฆ่า โอ้โห ฟาวี่ ฟาวี่ เฮ้ย ฟาวี่ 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 เอา แล้วก็ลูกไฟ โอ้ คุณแม่ทอเรียว คุณแม่ทอเรียวนะฮะ ตอนนี้เราได้เจอกับคุณแม่ทอเรียวเยอะแล้วเย่ ขอเซฟก่อน โอเค เดี๋ยว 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 Save อ่ะ save save สิ save ต้องกดตัว B ใช่ไหม B เรียบร้อย ใช้เวลา2 นาทีในการเล่น โอเคมา เดินตามคุณแม่ทอเรียไปดิ โอเค เยี่ยมเลยคุณแม่ทอเรีย ผมไม่รู้ว่าตอนที่ผมไปเจอกับแนทแตกบุ๊ก ผมจะรอดหรือเปล่านะ แนทแตกบุ๊ก ไม่ผมว่าจะรอดหรือเปล่านะเพราะว่าการบังคับผมมันยังแบบ มันยังไม่ค่อยคล่องแคล่วมากเลย ผมจะเล่นเมอร์ซี่ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมค่อยไปดูว่า เอาฉากจบที่ดีที่สุดทำไงนะฮะ โอเคอันนี้ผมจะสู้กับดัมมี่ใช่ไหม โอ้ โอเคดัมมี่ แอค ดัมมี่ดัมมี่ เช็ค ทำอะไรไม่ได้เลย ดัมมี่ จุดจุดจุด ดัมมี่ไม่ ดัมมี่ ทีมเมอร์ซี่ เอาวิ่ง ไม่ได้ run away run away ก็ จะไม่ได้แล้วคือต้องกอดใช่ไหมจำได้อยู่ ต้องกอด ดัมมี่ซึ่งหาปุ่มไม่เจอแล้วก็วิ่งเลยกัน เอาเฮ้ย กบทำไงดี โทษนะ ไม่อะ โอเคเจอคุณแม่โทเลี้ยวเขาไป คือแบบนี้เลยโอเค ไปเจอจุด save หนึ่งแล้ว ผมค่อยนี้ดีกว่านะฮะ ผมค่อยจบคลิปนะ คุณแม่ไปไงอ่ะ โอเคเดี๋ยวคุณแม่พาเดินไป จำได้มันจะมีก้อนหิน ตัวนั้นอยู่ แบบ เท้าคนอะ มันจะมีก้อนหินก้อนนั้นอยู่จำได้ คือผมไม่อันนี้ผมก็ไม่รับประกันนะคะว่าโหลดมาแล้ว เดี๋ยวเนี่ยมันจะเป็น ดีได้ที่โหลดมาแล้วมันจะมีเตือนนะครับใครที่จะโหลดมาเนี่ย หลอกไว้ด้วย โหลดมาเพื่อ cast เนี่ยเคตัดไปตอนนั้นเลย เฮ้ย อ๋อ แม่ให้เบอร์โทรศัพท์ เฮ้ย หวัดดี นายไม่ตีฉันใช่ไหม เซฟ โอเค เซฟแล้ว ไปหยิบขนมในห้องน้ำ เฮ้ย ฟอกบิด ทำไงดี แอค ต้องทำไงดีอะ ไม่เข้าใจสิ่งที่คุณพูด บรา ฟัก ฟักกิด โอ้ นี่เป็นการโจมตีที่น่ารักเลยนะ แม่ ผมจะเล่นแบบเมอร์ซี่ก่อนนะฮะ เพราะผมยังไม่อยากเจอแซน ผมไม่อยากจะโดนแบดไทม์ Yes sir หยิบมาอีก หยิบมาอีก เอา หยิบ โอเค ไม่มีให้หยิบแล้ว หยิบไปเยอะเกินไป เซฟก่อน เดี๋ยวต้องจบคลิปตรงนี้ เซฟ